เรื่องวิชาความรู้บางอย่างที่สำคัญกับการทำมาหากินไม่ว่าจะเป็นสูตรอาหารหรือว่าเทคนิคฝีมือหรือแม้แต่เรื่องวิชาอาคมที่มักจะมีกันอยู่ในหมู่ของพรานป่ากับหมออาคม ที่ผู้คนในสมัยก่อนจะไม่ยอมถ่ายทอดให้ใครโดยเด็ดขาดเพราะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวิชาที่สืบทอดต่อๆกันมาแต่โบราณจากพ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายของตนเองเท่านั้นเหมือนเป็นวิชาประจำตระกูลนั้นๆโดยเฉพาะวิชาบางอย่างหากไม่มีผู้สืบทอดเอาจริงๆก็มีเหมือนกันที่เจ้าของปล่อยให้สาบสูญไปพร้อมๆกับตัวของตนเองไม่ยอมเปิดเผยหรือว่าถ่ายทอดให้กับใครโดยเด็ดขาดหรือแม้แต่หาลูกหลานของตนเองที่เหมาะสมไม่ได้ก็จะถ่ายทอดให้กับใครสักคนใดคนหนึ่งซึ่งอยู่ในหมู่ของลูกหลานของตนเองเท่านั้นที่อาจจะนำเอาไปสั่งสอนลูกหลานคนอื่นๆไปได้อย่างไม่สาบสูญครอบครัวของพรานศรีก็มีพี่น้องหญิงชายอยู่ร่วมท้องเดียวกันถึง7 คนแต่มีเพียงพรานศรีคนเดียวเท่านั้นที่สืบทอดวิชาอาคมรวมทั้งได้อาวุธปืนและสืบทอดวิชาต่างๆมาจากผู้เป็นพ่อพี่น้องทุกคนไม่มีใครสนใจอาชีพล่าสัตว์ต่างก็พากันหันไปเริ่มทำการเกษตรมากขึ้นตามไปกับชาวบ้านครอบครัวอื่นๆที่หันไปทำการเกษตรกันมากขึ้นส่วนใหญ่จะเน้นไปทางทำไร่ทำสวนเพราะหมู่บ้านอยู่เชิงป่าเชิงเขาไม่เหมาะสมกับการทำนาแต่บางส่วนก็ยังยึดอาชีพการหาของป่าล่าสัตว์กันอยู่เหมือนเดิมจนอายุเริ่มจะมากขึ้นพรานศรีแกก็ไม่มีลูกมีหลานแม้แต่คนเดียวพี่น้องคนอื่นๆก็ดันมีแต่ลูกผู้หญิงกันหมดก็เลยไม่รู้ว่าจะถ่ายทอดวิชาของตนเองให้กับใครเพราะหญิงสาวส่วนใหญ่คงไม่มีใครอยากจะเข้าไปล่าสัตว์เป็นแน่จนหลานสาวเริ่มจะโตเป็นสาวกันมากขึ้นก็เห็นจะมีเพียงแค่กระถินคนเดียวเท่านั้นที่เป็นลูกของน้องชายที่สนใจเรื่องการใช้อาวุธและดูท่าทางจะซุกซนเหมือนกับเด็กผู้ชายมาตั้งแต่เล็ก หลายครั้งที่เห็นพรานศรีเข้าไปล่าสัตว์และได้สัตว์ป่าเอาออกมาก็มักจะชอบไปถามนั่นถามนี่ว่าทำยังไงถึงได้สัตว์ออกมาจากป่าแกก็เล่าและบอกวิธีให้ไปบ้างบางครั้งก็ยังสอนให้เสียด้วยซ้ำจนเริ่มโตเป็นสาวดูจะมีความมุ่งมั่นเอามากๆสุดท้ายพรานศรีจึงได้ตัดสินใจถ่ายทอดวิชาต่างๆให้ไปตามความเห็นชอบของพวกพี่ๆน้องๆและหลานๆเพราะคงจะหาใครมาสืบทอดวิชาของพ่อที่ตนสืบทอดมาเพียงคนเดียวไม่ได้โดยความอยากรู้อยากเห็นบวกกับความมุ่งมั่นทำให้กระถินเรียนรู้ได้ทั้งหมดอย่างชำนาญเพียงไม่ถึงปีทั้งเรื่องอาวุธเรื่องวิชาอาคมและเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับสัตว์ป่าจากเริ่มแรกหาล่าสัตว์อยู่แถบชายป่าจนเข้าป่าลึกไปได้เพียงคนเดียวโดยที่ไม่มีความรู้สึกหวาดกลัวใดๆเลยแถมยังเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าคนเดียวเสียด้วยซ้ำ ไม่มีลุงป้าคนไหนห้ามปรามเพราะรู้ว่าคงจะห้ามไม่ได้ ต้องปล่อยให้กระถินเข้าไปล่าสัตว์อยู่ทุกครั้งแต่ก็ใช่ว่าจะเข้าไปบ่อยมากนักเพราะยังต้องช่วยลุงลุงป้าป้าทำไร่ทำสวนกันอยู่บ้างเดือนหนึ่งถึงจะเข้าไปสักครั้งสองครั้งเท่านั้นส่วนพรานศรีก็ไม่ได้เข้าไปล่าสัตว์ในป่าอีกเลยเพราะอายุอานามก็เริ่มจะมากขึ้นปืนที่เคยใช้และได้รับการสืบทอดมาจากพ่อก็ได้ยกให้กับหลานสาวไปเรียบร้อยแล้วคงจะมีเพียงแค่กระถินเท่านั้นที่ล่าสัตว์เอาออกมาได้ก็เอามาแบ่งปันให้พวกลุงป้าพี่ๆน้องๆได้กินกันเพราะนอกจากสัตว์ป่าที่ล่ามาได้ก็ยังมีกุ้งหอยปูปลาในลำห้วยที่จับหามากินกันได้ไม่เคยขาดแม้จะมีพรานอยู่หลายคนในหมู่บ้านที่ยังยึดอาชีพการล่าสัตว์เป็นหลักแต่ก็ไม่เคยเข้าไปพบเจอกันในป่าเลยแม้แต่ครั้งเดียวหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเข้าไปไม่ตรงกันนั่นเองและเรื่องราวร้ายๆอะไรก็ไม่เคยมีให้ได้ยินมาก่อนตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ามาแล้วหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพรานส่วนใหญ่หรือว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เองก็ล้วนแต่มีวิชาอาคมกันแทบทั้งนั้นก็เลยไม่มีอะไรกล้าเข้ามาย่ำกรายได้ จนมีอยู่ครั้งหนึ่งเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็เกิดขึ้นจนได้กับกระถินที่เป็นพรานหญิงสาวเพียงคนเดียวโดยความที่ว่าเป็นหญิงมันอาจจะทำให้สิ่งที่ว่านั่นมันคิดว่าจะเป็นเหยื่อได้ง่ายๆแต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นกระถินเข้าป่าไปอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายไปเกือบ10 วันและมักจะเข้าไปที่หมายใหม่ๆอยู่เสมอโดยความอยากรู้อยากเห็นอะไรๆให้มากขึ้นใช้เวลาเดินเท้าไปเกือบจะหมดวันจึงได้ตัดสินใจหาต้นไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างใกล้ๆกับร่องรอยสัตว์ป่าหลากหลายชนิดที่ได้ทิ้งเอาไว้ให้เห็นแถมบางอย่างยังส่งเสียงร้องให้ได้ยินว่าอยู่ไม่ไกลมากนัก มัดห้างเสร็จก็ปีนขึ้นไปหากิ่งไม้ที่มีช่องมองออกไปได้ไกลที่สุดแต่ก็ไม่มีวี่แววของสัตว์ป่าที่ได้ยินเสียงนั่นทั้งที่เสียงของมันก็อยู่ไม่ไกลมากนักแต่ยังไงเสียมันก็คงจะต้องผ่านมาให้ได้ยินแน่เพราะรอยเท้าส่วนใหญ่ยังใหม่ๆอยู่รอเพียงแค่มันเข้ามาใกล้ระยะที่จะยิงได้เท่านั้นเสียงนั่นมันยังคงดังให้ได้ยินอยู่เป็นระยะระยะย้ายที่ไปทางขวาทีซ้ายทีแต่ไม่ยอมโผล่เข้ามาใกล้แต่ก็ไม่ได้แปลกใจเพราะเจอแบบนั้นอยู่บ่อยๆอาจจะอยู่เหนือลมมากไปหน่อยจนสัตว์พวกนั้นมันได้กินเข้าแสงตะวันลับขอบฟ้าความมืดก็ลงมาเยือนพร้อมกับความเงียบที่มาพร้อมๆกัน เงียบจนไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีดแมลง รออยู่พักใหญ่ๆก็ยังเงียบสนิทอยู่เช่นเดิม จน5 ทุ่มเข้าไปแล้วที่แปลกก็คือไม่ว่าจะเป็นป่าแถบไหนๆอย่างน้อยก็จะต้องมีเสียงจิ้งหรีดแมลงปีกแข็งให้ได้ยินบ้างหรือไม่ก็เสียงนกแสกหรือสัตว์ที่หากินตอนกลางคืนส่งเสียงให้ได้ยินบ้างแต่นี่มันแปลกๆตั้งแต่เป็นพรานเต็มตัวมาก็ยังไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน นึกขึ้นมาได้ถึงวิชาอาคมก็ยังไม่เคยได้มีโอกาสได้ใช้ นอกจากอาคมบังไพรป้องกันอันตรายเท่านั้นที่ใช้อยู่เป็นประจำเพราะว่ามันเป็นวิชาที่ทำให้สิ่งชั่วร้ายไม่สามารถจะมองเห็นได้เนื่องจากว่าตนเองนั้นเป็นหญิงก็เลยถูกย้ำนักย้ำหนาว่าต้องใช้วิชานี้เป็นประจำทุกครั้งเมื่อเข้าป่าจะได้ปลอดภัยไม่มีอันตรายมาย่ำกายได้และอีกวิชาที่พลานสีสั่งนักสั่งหนาให้ใช้เมื่อเขาจำเป็นเท่านั้นนั่นก็คือวิชาแปลงกายเปลี่ยนร่างที่สืบทอดมาจากผู้ที่เป็นปู่ซึ่งเป็นคนกะเหรี่ยงอยู่บนดอยมาก่อนก่อนที่จะย้ายลงมาตั้งรกรากปักฐานอยู่ที่เชิงป่าเชิงเขาปัจจุบันเด็ดใบไม้ที่อยู่ใกล้ๆมือมาใบหนึ่งบริกรรมคาถาอาคมตามที่พลานสีถ่ายทอดให้และยังไม่เคยได้ใช้ และไม่รู้ว่าหญิงสาวอย่างเธอจะสามารถใช้ได้ผลหรือไม่เป่าพรวดพรวดลงไปก่อนที่จะเอาใบไม้นั่นมาม้วนม้วนเหน็บทัดไว้ที่ใบหูเพียงแค่อึดใจเดียวเท่านั้นไม่รู้ว่ากระถินคิดยังไงขึ้นมากระโจนพรวดลงไปที่ด้านล่างทันทีราวกับว่าไม่รู้ตัวความสูงราว10 กว่าเมตรก็ไม่ได้ทำให้บาดเจ็บอะไรด้วยแถมยังกระโจนไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วอีกเพราะเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างวิ่งใกล้เข้ามาเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรที่ทั้งสองต่างก็พุ่งเข้าหากันท่าทางเหมือนไม่มีใครกลัวใครซะด้วยจนเมื่อทั้งสองล่างนั้นเจอกันจะๆก็พุ่งเข้าใส่กันทันทีล่างที่พุ่งเข้ามานั่นมันเป็นเสือลายพาดกรส่วนกระถินก็พุ่งเข้าใส่มันเช่นกันโดยที่เมื่อเห็นว่ามันเป็นเสือกลับไม่ได้มีความหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อยเข้าประชิดตัวได้กระถินก็กระโดดขึ้นค่อมที่หลังของมันอย่างว่องไวโดยที่ไอ้ลายพาดกรนั่นกลับช้ากว่าเสียด้วยซ้ำอย่างไม่น่าเชื่อขึ้นค่อมหลังได้ก็ใช้กำปั้นทุบตีเข้าไปที่หัวที่ลำคอแบบไม่ยั้งมือเสียงดังตุบตับตุบตับปนกับเสียงร้องคำรามของไอ้ลายพาดกรอยู่พักใหญ่ๆจนเห็นว่าตนเองนั้นทำอะไรไม่ได้สุดท้ายก็ล้มลงกลิ้งสะบัดตัวไปมาจนกระถินนั้นกระเด็นหลุดออกไปแต่มันก็ยังกระโจนเข้าใส่อีกหมายจะขย่ำให้ตายคาเขี้ยวแต่ว่ากระถินกลับพลิกตัวหลบอย่างรวดเร็วขึ้นไปอยู่บนด้านหลังของมันอีกครั้ง เหมือนว่ามันจะทำอะไรไม่ถูกถึงได้ล้มกลิ้งลงอีกครั้งแต่กระนั้นกระถินก็ไม่ยอมหลุดแถมยังรัดคอมันไว้แน่นกำปั้นของกระถินที่แข็งราวกับค้อนเหล็กก็ระดมทุบเข้าไปทั้งที่หัวและที่ลำคอของมันอย่างไม่ยั้งมือเสียงมันร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดด้วยกำปั้นที่ไม่ต่างกับค้อนเหล็กของกระถินทำให้เลือดสดๆทะลักออกมาจากหูและปากจมูกของมันใช้กำปั้นทุบมันอยู่คู่ใหญ่ๆสุดท้ายกระถินกระโจนออกมาจากร่างของมันในที่สุดปล่อยให้ไอ้ลายนั้นวิ่งหัวทิ่มหัวตำไปด้วยอาการมึนงงท่าทางเหมือนจะเจ็บปวดรวดร้าวและบอบช้ำไปทั้งหัวแม้แต่ที่ดวงตาของมันยังมีเลือดสดๆไหลออกมาด้วย จู่ๆร่างของมันก็เปลี่ยนร่างไปเป็นคน กระถินที่ตอนแรกไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอเห็นว่าร่างของไอ้ลายนั่นเปลี่ยนไปเป็นคนก็กลับได้สติขึ้นมาอีกครั้งไม่ได้ตกใจที่มันเป็นเสือแต่รู้สึกอึ้งที่จู่ๆร่างของมันก็กลับกลายมาเป็นคนเพราะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนโดยซ้ำและเมื่อครู่ที่เธอสามารถสู้กับไอ้ลายผาดกรนั่นได้ก็คงจะกลายเป็นพญาพาลีตามอาคมของตนที่ได้สืบทอดมาจากผู้เป็นลุงนั่นเองถึงสามารถทุบเอาไอ้ลายนั่นจนหมดสภาพแบบนั้นและดูท่าว่าคนผู้นั้นก็คงจะไม่ใช่เสือจริงๆเสียด้วยน่าจะเป็นคนที่มีวิชาอาคมเช่นเดียวกันถึงได้กลายเป็นเสือไปได้ร่างที่เห็นนอนดิ้นกระตุกอยู่คู่เดียวสุดท้ายก็แน่นิ่งขาดใจตายในที่สุดกระถินรีบพาตัวเองออกมาจากจุดนั้นทันทีปีนกลับขึ้นไปบนนั่งห้างเก็บเอาย่ามและปืนเดินบ่ายหน้าออกจากป่าลึกกลับเข้าหมู่บ้านทันทีทั้งที่มืดๆค่ำๆแบบนั้นกว่าจะมาถึงหมู่บ้านเอาก็เกือบเที่ยงของอีกวันและมารู้จากปากของพรานศรีว่านั่นมันก็คือเสือสมิงที่เกิดมาจากผู้ที่มีวิชาอาคมและมันคงจะเห็นว่ากระถินเป็นผู้หญิงคงจะไม่มีอะไรมากถึงได้คิดอยากลองดีแต่ก็ดันกลายมาเจอดีเข้าจนถึงขนาดว่าเล่นเอาถึงตายเมื่อเจอเข้าไปขนาดนั้นเจ้าป่าผีภัยที่ไหนก็คงจะไม่กล้ามาตอแยอีกแน่หลังจากที่รู้ว่ามันเป็นเสือสมิงก็ไม่ได้มีความรู้สึกสงสัยอะไรอีกและหลังจากนั้นก็ยังคงเข้าป่าล่าสัตว์อยู่ตามเดิมเรื่อยมาอีกหลายปีโดยที่ไม่มีอะไรกล้าย่ำกายเข้ามาใกล้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ในสมัยก่อนวัดวากับบ้านเรือนของชาวบ้านจะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันมากนักเหมือนปัจจุบันอย่างที่เห็นแต่จะอยู่แยกออกจากกันไปไกลพอสมควรเพื่อความสงบและเหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรภาวนามากที่สุดโรงเรียนในสมัยก่อนก็ยังมีไม่มากนักโดยเฉพาะหมู่บ้านที่อยู่ตามชนบทที่ยังต้องไปอาศัยร่ำเรียนหนังสือหนังหากับพระกับเจ้าหรือไม่ก็บวชเป็นสามเณรร่ำเรียนทางธรรมไปเลยก็มีตามวัดบ้านนอกสมัยก่อนจึงมักจะมีสามเณรเห็นอยู่ทุกวัดไม่ว่าจะเป็นวัดไหนๆวัดเล็กๆในหมู่บ้านทางจังหวัดเลยเกือบๆติดกับแม่น้ำโขงสมัยก่อนก็ยังเป็นผืนป่าติดจรดไปถึงแม่น้ำโขงในหมู่บ้านมีวัดเล็กๆที่มีหลวงตาแก่ๆจำวัดอยู่เพียงแค่รูปเดียวเท่านั้นก่อนหน้านั้นวัดแต่รกร้างมาก่อนแล้วก่อนที่จะมีชาวบ้านเข้าไปตั้งรกรากอาศัยทำมาหากินไม่มีใครรู้ว่าวัดเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่หลวงตามาจำพรรษาอยู่ที่วัดตั้งแต่เริ่มมีบ้านเรือนของชาวบ้าน10 กว่าหลังคาเรือนชาวบ้านก็ช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่จนดูเป็นวัดมากขึ้นซึ่งศาสนสถานที่พอจะใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้ก็มีเพียงแค่พระอุโบสถเก่าๆที่ตั้งเด่นตั้งงานอยู่เท่านั้นที่ยังอยู่ในสภาพที่กันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีจนช่วงหลังๆบ้านเรือนของชาวบ้านเริ่มมีเกือบ100หลังคาเรือนก็เลยได้ชาวบ้านช่วยกันก็ค่อยซ่อมแซมต่อเติมไปเรื่อยๆจนมีศาสนสถานเพิ่มขึ้นมาอีกหลายอย่างด้วยกันทั้งศาลาและกุฏิที่พักสงฆ์ ต่อมาก็มีหมู่บ้านใกล้ๆกันเกิดขึ้นมาอีกหลายหมู่บ้านแต่ก็ยังคงมีวัดที่หมู่บ้านแห่งนั้นเพียงหมู่บ้านเดียวเท่านั้นที่ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงกันต่างก็มาทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ที่เดียวกันหมด อยู่มาได้5 พรรษาโดยที่ยังไม่มีชาวบ้านคนใดรู้เลยว่าหลวงตารูปนี้ท่านมาจากไหนและก็ไม่มีพระเข้ามาจำวัดเพิ่มเติมแม้แต่รูปเดียว มีเพียงแค่สามเณรที่เป็นเด็กในหมู่บ้านละแวกใกล้ๆกัน 7-8 รูปเท่านั้นที่มาบวชเพื่อร่ำเรียนหนังสือหนังหากับหลวงตามีเด็กที่มาเรียนหนังสือจนจบออกไปอ่านออกเขียนได้กันหลายคน ดูหลวงตาก็เป็นพระที่มีเมตตาพูดจาสำรวมเป็นที่น่าเลื่อมใสมากแต่ช่วงหลังๆท่านไม่ค่อยจะออกไปเทศนาสั่งสอนหรือแม้แต่สอนหนังสือหนังหาให้กับสามเณรเหมือนที่ผ่านๆมาแต่สามเณรก็ยังมีผู้ใหญ่หรือไม่ก็รุ่นพี่ที่คอยสอนแทนบ้างเป็นครั้งคราวหลวงตาก็เริ่มเข้าไปเก็บตัวเงียบในพระอุโบสถและปิดประตูเงียบเชียบหลังจากไปรับบิณฑบาตและฉันเช้าเสร็จของทุกๆวันชาวบ้านไม่มีใครสนใจเอะใจอะไรแม้แต่คนเดียวเพราะเห็นว่าท่านเริ่มจะแก่ชรามากแล้วอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเร่งบำเพ็ญเพียรภาวนาก่อนที่ไม่รู้ว่าจะมรณภาพเอาเมื่อใดก็เลยได้แต่ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกับท่านไปด้วยเท่านั้นไม่มีใครอยากจะเข้าไปรบกวนและยังสั่งให้สามเณรที่เป็นลูกหลานคอยเฝ้าดูแลหลวงตาให้เป็นอย่างดีหากว่าท่านต้องการอะไรเพิ่มเติมที่อาจจะขาดตกบกพร่องไปเพราะกว่าที่หลวงตาจะออกจากพระอุโบสถเก่าเอาก็ช่วงใกล้จะจำวัดโนนโดยจะมีสามเณรคอยเฝ้าอยู่ที่หน้าประตูโบสถ์2 รูปบ้าง3 รูปบ้างผลัดเปลี่ยนกันเป็นแบบนั้นทุกวันไม่มีอะไรผิดสังเกตจนเริ่มมีวัวควายของชาวบ้านหายไปในช่วงกลางคืน4 วัน 5 วันถึงจะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งกว่าจะรู้ว่าถูกลากเอาไปกินอยู่ในป่ากันหลายวันเข้าไปแล้วจนส่งกลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งไปทั่วเศษซากวัวควายที่ตายมีร่องรอยคมเขี้ยวถูกเสือกัดกินเหมือนกันทุกซากร่องรอยแบบนั้นจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้แน่ชาวบ้านจึงได้แต่เพิ่มความระมัดระวังสัตว์เลี้ยงของตนเองไว้เป็นอย่างดีไม่ให้มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นมาอีก วัวควายถือว่าเป็นเครื่องมือทำมาหากินที่สำคัญมากหากว่าหายไปหรือว่าถูกฆ่าตายก็คงจะลำบากมากขึ้นในการทำการเกษตรและชาวบ้านในสมัยก่อนทุกครัวเรือนก็ย่อมมีอาวุธปืนติดบ้านติดเรือนกันไว้ทุกบ้านเพราะสมัยก่อนนอกจากจะใช้ล่าสัตว์แล้วยังต้องมีไว้ป้องกันโจรผู้ร้ายที่มีอยู่อย่างชุกชุมด้วยแต่กระนั้นแล้วมันก็ยังเข้ามาในหมู่บ้านจนได้โดยที่ไม่มีใครรู้ว่ามันเข้ามาจากทางไหนทั้งที่ก็เฝ้าระวังกันอยู่รอบทั้งหมู่บ้านแล้วโดยเฉพาะที่ชายป่าท้ายหมู่บ้านเลยออกจากวัดไปแต่ครั้งนั้นยังไม่ทันที่มันจะลากเอาวัวหรือควายออกไปได้เพราะว่าวัวควายส่งเสียงร้องจนชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆพากันวิ่งมาไล่ยิงจนมันวิ่งกระเจิงหนีไปทางวัดชาวบ้านกลัวว่าพระเณรจะกลายเป็นเหยื่อให้กับมันแทนจนได้วิ่งไล่ตามไปแต่ก็ไม่ทันมีเสียงกระทบกันของหน้าต่างพระอุโบสถดังโครมใหญ่ทำให้สามเณร3 รูปที่เฝ้าอยู่หน้าประตูพากันตกใจ ยังไม่ทันที่จะทำอะไรหลวงตาก็เปิดประตูโบสถ์ออกมาพอดีและพอดีกับช่วงที่มีเสียงชาวบ้านร้องเอะอะโวยวายเข้ามาและแยกย้ายกันไปมาทางโบสถ์บ้างไปดูสามเณรที่จำวัดบ้างก็เห็นว่ายังปลอดภัยดีกันอยู่ทุกรูปหลวงตาท่านออกมาจากโบสถ์ก็ไม่ได้มีสีหน้าท่าทางอะไรไม่พูดไม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเพียงแต่รีบเดินกลับกุฏิของท่านไปสามเณรสามรูปก็ถึงได้พากันกลับกุฏิของตนเช่นกันก่อนที่จะแยกย้ายไปชาวบ้านยังได้บอกให้ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดด้วยเพราะเสือมันอาจจะยังแอบซุ่มดูอยู่ใกล้ๆแต่คืนนั้นก็ไม่มีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นจนผ่านไปถึง3 วัน 3 คืนหลวงตาก็ไม่ออกไปรับบิณฑบาตเหมือนเคยมีแต่สามเณรที่ออกไปและนำเอาอาหารมาถวายไว้ที่หน้าโบสถ์ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาดูแลก็ไม่เห็นว่าหลวงตาจะออกมารับเอาอาหารเข้าไปฉันแต่อย่างใดจนช่วงค่ำก็มีสามเณรคอยเฝ้าอยู่ที่หน้าประตูโบสถ์2 รูปเผื่อหลวงตาต้องการเรียกใช้อะไร2 ทุ่มกว่าๆก็มีเสียงหน้าต่างดังโครมขึ้นเหมือนปกติทุกวันก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรอีกตามประสาเด็กๆหนึ่งในสามเณรหันไปเห็นหลวงตายืนกวักมือเรียกอยู่ข้างๆโบสถ์จึงได้ลุกขึ้นเดินเข้าไปหาแล้วก็พากันเดินหนีหายไปที่ป่าหลังโบสถ์สามเณรอีกรูปก็เห็นแต่ว่าไม่ได้ตามไปด้วยเพราะคิดว่าหลวงตาคงจะออกมาใช้ไหว้วานให้ทำอะไรสักอย่างก็เลยยังเฝ้ารออยู่ที่หน้าประตูแบบนั้นผ่านไปนานเกือบเที่ยงคืนจนเผลอหลับไปคิดว่าหลวงตากับสามเณรรูปนั้นคงจะเลยกลับกุฏิไปแล้วจึงได้กลับไปจำวัดในกุฏิของตนช่วงสายๆของวันรุ่งขึ้นถึงได้รู้ว่าสามเณรถูกฆ่าตายที่หลังวัดและเป็นสามเณรรูปเดียวกับที่เฝ้าหลวงตากันเมื่อคืนนี้สภาพไม่ต้องบอกก็รู้ว่าถูกเสือกัดกินแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสามเณรรูปที่รอดตายก็เกิดอาการกลัวขึ้นมาก็เลยขอเข้าไปนอนที่บ้านของโยมพ่อโยมแม่แทนวันรุ่งขึ้นจึงได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้โยมพ่อโยมแม่ฟังแต่ในคืนนั้นก็มีสามเณรถูกเสือลากไปกินอีกหนึ่งรูปเมื่อได้ฟังสามเณรรูปนั้นเล่าให้ฟังแล้วทั้งโยมพ่อโยมแม่และชาวบ้านก็เกิดสงสัยพฤติกรรมของหลวงตาขึ้นมา แม้ไม่อยากจะเชื่อเพราะชาวบ้านต่างก็เลื่อมใสศรัทธากันมากแต่ยังไงเสือก็คงจะต้องพิสูจน์ให้แน่ใจเพราะไม่มีใครเห็นเสือมาหลายวันแล้วมันคงจะไม่กล้าเข้าไปเสี่ยงกับกระสุนปืนของชาวบ้านถึงได้มาลากเอาเณรไปกินแทนแถมยังต้องพิสูจน์กันอีกว่าเสือมาจากไหนกันแน่แม้ว่าเฝ้าระวังกันทั่วทั้งหมู่บ้านก็ไม่เห็นว่าจะมีเสือออกมาจากป่าแม้แต่ตัวเดียวอาวุธปืนเครื่องรางของขลังถูกพกติดตัวกันไปด้วยทุกคนเพราะไม่รู้ว่าอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาได้เมื่อใดช่วงค่ำก็เห็นสามเณรเฝ้ากันอยู่ที่หน้าประตูโบสถ์3 รูปมีแสงเทียนลิบหรี่อยู่ในโบสถ์ชาวบ้านพากันไปแอบดักซุ่มดูอยู่รอบๆโบสถ์ด้วยจน3 ทุ่มหน้าต่างโบสถ์ก็ถูกเปิดออกเห็นหลวงตากระโดดตัวลอยออกมาทางด้านนอกอย่างคล่องแคล่วเป็นที่น่าแปลกประตูโบสถ์ก็มีแต่ท่านกลับเลือกที่จะกระโดดออกมาทางหน้าต่างแถมท่าทางยังกระฉับกระเฉงผิดกับพระชราภาพทั่วๆไป เดินอ้อมมาทางหน้าโบสถ์แล้วก็กวักมือเรียกสามเณรตามไปรูปหนึ่งเหมือนกับที่สามเณรที่เข้าไปนอนที่บ้านโยมเล่าให้ฟังทั้งหลวงตาทั้งสามเณรเดินหายเข้าไปที่ป่าหลังโบสถ์ชาวบ้าน 6-7 คนพร้อมอาวุธปืนก็แอบตามไปห่างๆเห็นหลวงตาบอกให้เณรเดินนำหน้าไปก่อนส่วนหลวงตาเดินตามหลังไปติดๆก่อนที่จะก้มลงคานสี่เท้าร่างของหลวงตาจู่ๆก็กลายเป็นเสือลายพาดก่อนเสียงปืนก็ระเบิดขึ้นทันทีเช่นเดียวกันเหมือนจะรู้มาก่อนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกระสุนทุกนัดของชาวบ้านถูกอาบและประพรมไปด้วยน้ำมนต์บนศาลาที่หลวงตาเคยใช้ทำพิธีอยู่เป็นประจำทั้งฝังเข้าไปที่ล่างและแรงประทะก็ทำให้เสือสมิงนั่นหน้าทิ่มจนเซถลาเลยร่างของสามเณรออกไปหลอดตายจากคมเขี้ยวของเสืออย่างหวุดหวิดชาวบ้านก็กรูกันเข้าไปยิงซ้ำอีกหลายนัดจนร่างของเสือสมิงหลวงตากลับคืนมาเป็นร่างของคนอีกครั้ง เลือดแดงฉานอาบไปทั่วทั้งร่างนอนคว่ำหน้าตายอยู่ตรงนั้นเอง ก่อนที่ชาวบ้านจะช่วยกันพลิกขึ้นมาดูเพื่อให้แน่ใจและพาสามเณรเดินย้อนกลับมาที่พระอุโบสถอีกครั้งเปิดเข้าไปดูว่าหลวงตายังอยู่ในนั้นหรือไม่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงามีเพียงแค่กลิ่นเน่าเหม็นสาบสางคละคลุ้งไปทั่วจึงได้แน่ใจว่าที่กระโจนออกจากหน้าต่างไปนั่นก็คือหลวงตาที่เป็นเสือสมิงจริงๆนั่นเองไม่ใช่เสือลอบเข้ามากินหลวงตาแต่อย่างใด ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยมีใครรับรู้มาก่อนด้วยซ้ำว่าหลวงตาท่านมาจากไหนหรือแม้แต่มีวิชาอาคมอะไรหรือไม่ก่อนที่ช่วงหลังๆจะกลายไปเป็นเสือสมิงแต่ยังไงชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นก็คิดเสียว่าท่านเคยเทศนาสั่งสอนทั้งชาวบ้านและสามเณรมามากมายแม้จะไม่มีใครรู้สาเหตุที่เกิดขึ้นว่าเกิดจากอะไรชาวบ้านก็ยังช่วยกันฌาปนกิจร่างของท่านให้เป็นอย่างดีห่อร่างท่านอย่างมิดชิดไม่ให้ชาวบ้านคนอื่นๆได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจะได้ไม่เป็นที่เคลือบแคลงสงสัยใดๆรวมทั้งที่เลื่อมใสศรัทธากันมาก็จะได้ไม่เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นไหนๆท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วจะได้ไม่มีใครเห็นท่อนล่างของท่านที่ยังคงเป็นเสือสมิงอยู่นั่นเอง